แต่ว่าเขามันยังหนวดยังไม่แห้ง
ถ้าถ้าหนวดมันยังไม่แห้งเขาบอกมันจะเขาเรียกอะไรนะ
เอาไหม
ความหวานมันจะยังไม่ความแดงอ่ะมันจะยังไม่ไม่ได้
แต่นี้มันก็ยังไม่ได้เอาปะล่ะ
ก็งั้นก็เราไว้ก่อนไหมอ่ะ
ไม่รู้แล้วเราไว้ก่อนเราจะได้กินไหม
อ่ะเราก็เอาไว้อีกสองวันเนี้ยเราจะได้กินไหม
จะใส่คนอื่นก่อนหรือเปล่า
กลัวอีตรงนี้แหละอีกลัวอีตรง คนนอกมาเจอเนี่ย
ถ้าแบบนี้แบบนี้ขวมยังไม่ยุบแบบนี้รู้ง่ายเลย แบบนี้ขวมยังไม่ยุบ แต่ขวมจะใส่คนอื่นก่อนนะขวมยุบไม่ยุบ แบบนี้ขวมยุบแล้ว
คุยยุบกาเว้ย
แต่ว่าขวมยัง หนวดมันยังแห้งๆไง
เขาที่ที่ที่ลูกมันใสๆอะพี่ชาย ที่ลูกมันมันใสๆอะ
พวกเขาหัวเราะอีกตัดแตงอ่อนไปคนจานเขาไม่มาด้วยเขาอาจารย์แต่เขาไม่ยอม
เขาเขาอาจารย์เหรอ
อืม
โหอาจารย์เลยว่าพูดกลับไปกลับมาเอานะเอาลูกนี้เอาลูกนี้เอาลูกนี้ลูกนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาลูกนี้เอาลูกนี้เอาเด็ดแล้วเหรอทำไมไม่ผ่าดูที่ต้นก่อนล่ะว่าพี่ตู่ ทำไมไม่ให้ให้หนูผ่าดูที่ต้นก่อนแล้วถึงค่อยตัด
ขี่ผาช่วยผ่า
เออบอกหนูพี่ตู่
ผ่าได้ ผ่าได้ไงน้องนา
ให้หนูผ่าดูที่ต้นก่อนแล้วค่อยตัดว่ะ
ตลกว่ะ จะหลอกน้องนา
เออบอกหนูงี้ให้หนูเก็บแล้วบอกหนูว่าเอ้าทำไมไม่ผ่าดูที่ต้นก่อนล่ะ
ขวมยุบได้คน
เอาโคยุบแล้วเอาได้ไหมล่ะโคยุบแต่แต่อันนี้เหรอ
เอาไหม เอาไหมล่ะ
น่ะมันแดงแล้วหนูว่าอย่างนั้นน่ะเอาได้นะ
ขวมยุบแม่ขวมยุบแล้ว ดูขวมนะ แต่ก็นั่นขวมจะ ไปเกิน
เอาได้ปะ
อะไรวะ อยู่เงี้ย
เอา หมวดแล้วพี่ตู่
เอาตำหนิไว้เอาตำหนิไว้แล้วอ่อน
เอา
มันไม่แดงแต่ว่าไม่ไม่แดง
แล้วไปตัดทำไมอะ
นะ
แล้วไปตัดทำไมอ่อน
เห็นขั้วมันยุบ เพราะว่าดูหนวดแล้วไม่มีหนวดแห้งสักอันเก็บไปเก็บไปหมด
อ๋อแล้วเก็บทำไมอะ
นะ
แล้วไปตัดทำไมไม่มีหนวดไม่แห้ง ตกลงเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไปนั่น คนเป็นเขาก็ไม่มาน้องนา
งั้นก็เอาไว้ก่อนพี่ตู่ถ้ามัน
เอาปะ
ไม่สมมติว่ามันไม่แน่ใจอ่ะ
มันคือ เอามันดันไว้แล้วเพราะว่าเอาไปมันจะเอาไว้มันจะเสีย
อ๋อ มันต้องเอาไปแล้วใช่ไหม
เอาไปมันก็ได้กิน
ก็ตอนแรกก็ก็คิดว่าพี่ตู่คือผู้เชี่ยวชาญพอมาอย่างนี้พี่ตู่บอกพี่ตู่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอีก
ใช่เขานู่นเขา
ใจแป้วอีกแล้วนกตัวนี้ก็มาบินตกไปตกมาอยู่เนี่ย
คุณโนป่ะ
มีอะไรแอบแฝงปะเนี่ย
คุณโนป่ะ มาเฝ้าของ
มีเจตนาอะไรป่ะเนี่ย กลัวเหมือนกันนะ
เคยปล่อยตัวนะเราเคยปล่อยตัวแต่มันไม่มีวะ
นกตัวนี้เหรอ
เด็ดเออนกแบบเนี้ย
อ๋อเหรอ
เออ ปล่อยครับ
ปลูกอะไร
ปลูกเยอะนะงาใส่รถนี้ไปใช่ไหม
อืม
ยังอยู่ไหนปะเนี่ย
อะไร
แตงอ่ะ มีไหม
ที่พี่ตู่เก็บมาหมดแล้ว
ของ